สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้เนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็สิได้มาสัมภาษณ์เนาะค่ะ ติดตาม ติดตามสมาชิกที่เพิ่นได้มาทานสมุนไพรของเฮาเนาะค่ะเนาะทานโสม แต่ก่อนเนี่ยเพิ่นเป็นโรคศูนย์รวมโรคเนาะค่ะเนาะ
อืม
หลังจากที่เพิ่น เปิดใจรับประทานโสมน้ำเฮาแล้ว เพิ่นมีอาการดีขึ้นก็เลยอยากมาสัมภาษณ์เพิ่นเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แต่ก่อนเป็นโรคหยังเนาะอาจารย์เนาะ
เป็นเบาหวาน เป็นความดัน แค่นั้นล่ะบ่มีอย่างอื่น
อ้าวเก้าเกือว่ามีบ่ค่ะ
โอ้เก่านี่มันเป็นระยะที่สมาเป็นนี่ช่วงสองปีมานี่
อ่า
เก่า
บัดนี้
เป็นพวกไตวายนั่ง
โอ้เป็นไตวายเนาะถึงขั้นไตวายบ่ค่ะ
อืม อืม
บัดนี้ มามากินตัวใดจ้ะนี่นี่
ที่แรกๆก็มากินตัวนี้นี่
อ่า
กินตัวโซมนี่
กินกินโสมนี่เนาะค่ะเนาะอ่ากินโสม
อ่าอ่าอ่า
กินได้โดนปานใดแล้วค่ะ
กินมาแต่เดือนมีนา
อ๋อมีหน้า
เออก็ไปตรวจเลือดตรวจหยังก็เออปกติ ความดันก็ปกติอยู่
จ้ะ
หวานก็ปกติอยู่
ค่ะ
ก็บ่ได้มีหยังแต่ว่ามันมาเป็นเกานี่แหละรู้สึกว่าปวดเกา
อืม
อืมก็ เลยว่าเพิ่นเลยว่าหายามาผสมกิน แล้วเราสิได้เซากับเป็นหืดหอบเนี่ยไหม
อ๋อเป็นเหตุหอบ
เราป่วยมาโดนมันสิมีโรคแถมมาเรื่อยๆว่า
อ๋อจ้ะ ป่วยมาได้จักปีละค่ะ ประมาณที่เป็นคนป่วย
ห่วย ว่ามันยี่สิบกว่าปีแล้ว
อ๋อ
ยี่สิบเท่าใดแล้วบุยี่สิบสามยี่สิบสี่ปีแล้วล่ะ
อ๋อ
อืมถ้าเป็นคนป่วยมาจะหูจะกันกับตัวสิพอเศร้า
อืม แม่น
อ่าอ่า นั่นล่ะ
บัดนี้หลังหลังจากกินกินตัวนี้แล้วก็มากินตัวใดอีกค่ะเดี๋ยวนี้
มากินไอยาลาเนี่ย
อ๋อกินตัวนี้บ่ค่ะ
จ้า
บัดนี้ในความรู้สึก เนาะค่ะเนาะ คือในเงี้ยว่า ไตก็ดีขึ้น
ใจก็ดีขึ้นบ่ได้เอายามากินแล้วเดี๋ยวเศร้ากินยาแล้วเดี๋ยวนี้
อ๋อ งดงดยาไตแล้ว
จ้า
ไตระยะสามแม่นบ่ค่ะ
จ้า
แล้วก็ คือได้ยินว่าโรคเกาต์ก็
โรคเกาก็ บ่บ่ค่อยปวดนำคอปานใดเดี๋ยวนี้แต่กี้ห้วยลั่นปัดลั่นปัด
อ๋อ
กับ
ก็ถือว่าดีขึ้นเนาะค่ะเนาะ
กับบวมกับเนี่ยมันสิเจ็บนำคอเราต่างๆนะ
แต่ว่าก็บ่บวมแล้ว
อืมจัง
แต่ก่อนคือได้ยินข่าวว่าเวลาไปเจาะเลือดจั่งซี้ได้นอนโรงพยาบาลบ่
เดี๋ยวนอนเดี๋ยวนอนเรียนนี่เหนียวเลียดเนืดเลียดบ่ดี
อืม
เลือดมันเป็นจั่งใดบุมันสิบ่แต่ออกมาสิมันสิเหนียวมันสิติดกันโลด
อ๋อหลังจากทานโสมแล้ว เป็นจั่งใดคะ
เลือดดีเลือดเลือดเฮาจ่อง่ายหมอว่าเลือดแดงดี เลือดบ่ดำเลือดบ่เหนืด
อ่าปกติเนาะค่ะเนาะ
ปกติ
บ่ได้นอนโรงพยาบาลเนาะค่ะเนาะ
บ่ปีนี้บ่เคยนอนโรงพยาบาลจักเทื่อ
อ๋อ
ไว้ซุปีนั้น
ให้
เดือนละสามเที่ย
อัน คันให้คะแนนนี่สิให้หลายปานใดนี่คะแนนโสมนี่
ห้วยให้
ความมั่นใจ
ให้ร้อยเปอร์เซ็นต์พุ่นแล้วเนาะ
อ๋อให้ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่าสิไปให้หยังน้อยแท้
แล้วก็
กิน มัน
เยี่ยมปะ
เยี่ยมกินมันก็กินง่าย
กินง่าย
อืมมันสมุนไพรคักๆเนาะ
กินสมุนไพรตัวนี้
จ้า
เยี่ยมมาก
อ่าอืม
ตอนนี้คุณแม่อยู่บ้านใดคะบอกบอกท่านผู้ชมหน่อยค่ะ
อยู่บ้านหนองตะไก้ค่ะ
ๆแม่หยังเนาะค่ะเนาะ
แม่สิริประภาสารคุณ
คันมีผู้ใดสนใจบอกเบอร์โทรเพิ่นได้ค่ะแม่
ศูนย์แปดสองเก้าห้าสองแปดแปดหกเจ็ดคิดว่าดีอยู่ เพราะว่าที่จริงก็บ่คิดว่าเจ้าของสิเป็นคนขึ้นดอกอืมเท่านั้นล่ะ
อืม
คันอยากรู้ก็มาถามโลดมาเบิ่งโตตนโลด
จ้ะ มามาเบิ่งตัวจริงเนาะค่ะเนาะ
อ่า
มาเบิ่งตัวจริงคุณแม่สิริประภาสารคุณอยู่ที่บ้านหนองตะไก้ตำบลโซ่พิสัยอำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬเด้อค่ะเด้อ
ค่ะ
ค่ะ
ติดต่อเพิ่นได้ตลอดเด้อค่ะเด้อคันอยากดีอยากอันนี้คือแม่สิริประภาเนาะค่ะเนาะ
อืม อืม
นี่แหละค่ะหน้าตาคนป่วยกะบ่คือคนป่วยเนาะค่ะเนาะหลังจากเพิ่นทานโสมแต่ก่อนเพิ่นทานแต่โสมโกบัดนี้เพิ่นเลยบวกอารยาอารยานี่เฮ็ดให้ผิวพรรณเต่งตึงเนาะค่ะแล้วก็เขาเจ้าว่าฉายาอกฟูรูฟิตเนาะค่ะ
อืม อืม
ต้องถามผู้ใส่ผู้ใส่ตอบบ่ได้ต้องผู้ใกล้เคียงผู้ใส่
มันเปลี่ยนแปลงหลายอืมไอ้ล่ะ
ค่ะ
ผู้ใดมากินแล้วจังสิรู้จัก
ว่ามันเป็นจังใดตอบโจทย์
มันเป็นจั่งใดมันยังตอบมันเฮาตอบเองมันตอบบ่ได้ดอกอืม
<laughs> ต้องกินเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
จ้า
จังค่อยสิเว้าได้คือสิริประภาสารคุณ
อืม
ขอบคุณค่ะ
อ่า